เสร็จไปแล้วหนึ่งเสานะคะก็โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญได้โปรดวางใจ ซูนิคทริกส์คอนสตรัคของเรานี่ค่ะ ยินดีให้บริการทุกวันที่อยากทำงานนะคะวันไหนไม่ทำก็ไม่ทำนะคะ <laughs> โอเค คุณโนเนียน่าจะอู้วาย อ้าช่วยด้วยฉันโดนล่าแล้ว อย่านะโอ้มันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยอย่านะอ้าอ้า อย่าทำเลยอย่าทำฉันเลยอ้า อย่าทำฉันได้เลยอย่าทำฉันได้เลยฉันขอโทษฉันขอโทษค่ะฉันขอโทษฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว เหมือนวิ่งหนีคุณแม่จะตีตูดเลยอะ ฉันขอโทษฉันฉันนะ โอเค สบายใจทำงานต่อดีกว่าเรา
Why are you running? Why are you running?
ช่วยเอ็นดูเด็กเด๋อคนนี้ด้วยนะคะ ฉันจะลงไป ลองเสี่ยงดูไหม ชีวิตอยู่บนความเสี่ยง ฉันจะโดดตรงนี้แหละเอาไหม ไปเลย เมื่อกี้มีอะไรเหรอคะ ฉันไม่เห็นอะไรเลย จริงไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสักนิด จริง ไม่มีอะไรเกิดไม่เกิดอะไรขึ้นมีแต่โซน่าที่หล่อเท่แล้วก็แบบว่า สร้างเสาสี่อันเสร็จอย่างสวยงามไม่เคยมีใคร ตกจากหอคอยแล้วก็ตัวแตกบนพื้นทั้งนั้นเลยค่ะ Yes ไปเลย